สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะฮะมาทำปุ๋ยไว้ใช้เองสร้างรายได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรปัจจุบันนะครับผมก็ทำปุ๋ยใช้เองภายในสวนอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเมลอนนะฮะเนี่ยคือความสมบูรณ์ของการปลูกเมลอนที่ดีนะครับถ้าปุ๋ยไม่ดีจริงนะครับจะใบไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะและก็ติดดอกออกผลไม่ได้ดกขนาดนี้นะครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆก็คือการปรุงดินและการให้น้ำหมักชีวภาพเป็นตัวร่วม นั่นก็คือนี่แหละฮะที่ผมจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยไว้ใช้เองทำเงินสร้างรายได้แน่นอนนะครับหลักๆเรามาเรียนรู้เรื่องวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้อันดับแรกนะครับให้มาดูเรื่องของกากน้ำตาลก่อน ตัวนี้ กากน้ำตาลหรือน้ำตาลโมลาดก็แล้วแต่จะเรียกแล้วแต่จะเรียกส่วนตัวต่อมานะครับเป็นน้ำตาลทรายแดง ตัวนี้ก็คือเป็นความหวานก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ สองตัวนี้สามารถใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะผสมก็ได้ ถ้าผสมมันจะมีข้อดีของแต่ละตัวนะครับจะอธิบายสั้นๆตัวของกากน้ำตาลเนี่ย มันจะช่วยให้เรื่องของการหมักเนี่ยกลบกลิ่นคาวได้ดีมาก ส่วนตัวนี้ มันมีความหวานมากกว่ากากน้ำตาลจึงทำให้ประหยัดต้นทุนนะฮะ แต่ข้อควรระวังนะครับตามหลักวิชาการนะ กากน้ำตาลเราต้องหมักอย่างน้อย3เดือนนะฮะเพื่อให้ธาตุตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าเท่าซัลเฟตนะครับให้มันปลดปล่อยหรือว่าเรียกว่าละลายเจือจางไปจนหมดนะครับจึงนำไปใช้กับพืชนะแต่ถามว่าถ้าเรานำไปใช้กับพืชเนี่ยหมัก7วันเหมือนสูตร EM เนี่ย พืชตายไหมต้องให้ความรู้ว่าพืชไม่ได้ตายแต่ ตามหลักวิชาการมันจะมีสารตกค้างนะครับก็คือ ระวังเรื่องของเท่าซัลเฟตนี่แหละนะครับตัวหลักๆส่วนตัวนี้ น้ำตาลทรายแดงจะเหมาะสำหรับการใช้ในการขยายหัวเชื้อพวกน้ำมะพร้าวเทียมนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากประหยัดนะครับเราสามารถมิกมารวมกันได้ แต่ถ้า แถวบ้านพี่น้องนะครับกากน้ำตาลราคาถูกใช่ไหมเราก็ใส่แต่กากน้ำตาลก็ได้ในการหมักหัวเชื้อ ตัวต่อมานะครับลำละเอียดตัวนี้ ถ้าคุณเลือกที่มันละเอียดนะครับมันจะดีนะแต่ถ้าไม่มีมันก็พอใช้ได้ ลำละเอียดตัวนี้มันจะมีไนโตรเจน และเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทำให้ฝ้าขาวเนี่ยที่คุณเห็นเกิดเยอะนะฮะ แต่ว่าฝ้าขาวเนี่ยช่วงแรกๆมันจะเกิดขึ้นมาเยอะเนี่ย โอเคแต่ถ้ามันหายไปคุณไม่ต้องตกใจนะครับคุณให้เห็นตามขอบถังเนี่ยมันก็คือน้ำหมักที่ดีแล้วนะครับในการหมักหัวเชื้อ และก็ยังมีนะครับสรรพคุณในเรื่องของ พวกระบบรากอ่อนนะครับระบบรากพืชเนี่ยถ้ามันไปได้ธาตุอาหารตัวนี้เกี่ยวกับรำละเอียดนะครับรากอ่อนก็จะแตกดีนะครับแล้วก็ ช่วยใบเขียวด้วยนะเพราะว่ามันมีไนโตรเจนนั่นเอง ตัวต่อมานะฮะนั่นก็เป็นสับปะรด บดละเอียดแช่แข็งนะฮะแล้วก็หัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งนะครับซึ่งติดสันคอมันก็จะได้เนื้อด้วยกระดูกด้วยซึ่งมันมีแคลเซียมพอไปปลูกพืชนะครับอย่างที่เห็นในแปลงเมลอนนะครับขั้นต้น มันจะงามได้ขนาดนั้นเพราะว่าธาตุอาหารมันถึงนะครับ แค่นั้นเอง ทีนี้มาเริ่มวิธีการหมักกันได้เลยครับแกะเข้ามาในกล่องเนี่ย ก็จะเจอนะฮะหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งซึ่งติดสันคอก็จะมีเนื้อเยอะเลยนะ ทีเนี้ยพอเรานำไปหมักนะครับ จะทำให้การปลูกพืชของเรางามนะฮะอย่างที่ พาไปชมสวนเมลอนนะครับเพราะเมลอนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารเยอะมากนะครับถ้าปุ๋ยไม่ดีจริงไม่สามารถปลูกได้บอกอย่างนั้นเลย ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นสับปะรดนะฮะจะใช้สับปะรดแก่แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายนะครับนำไปบด ทั้งลูกนะบดละเอียดเลยนะฮะแล้วก็นำมาแช่แข็งทำไมต้องแช่แข็งหลายคนก็สอบถาม ยกตัวอย่างนะฮะเช่นปลาเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้ครึ่งวันเนี่ยมันจะมีแมลงมาตอมพอมาตอมปุ๊บ แมลงวันนะครับหรือแมลงอื่นๆนะมันก็จะมาไข่ใส่พอไข่เนี่ยก็จะมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดหนอนได้เยอะนะฮะแต่ถามว่าตัวเนี้ยมันมีโอกาสไหม คุณต้องเข้าใจว่าการทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ มันมีโอกาส ที่จะเกิดหนอนแต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจนะเราก็กวนบ่อยๆแล้วมันจะจมลงไปแล้วก็ถูกย่อยเป็นหนอนนะครับ ถูกย่อยเป็นธาตุอาหารเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวหนอน แต่ถ้าใครมีสับปะรดอยู่แล้วจะสั่งแค่ ปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งอย่างเดียวเนี่ยในกล่องนั้นก็จะมีแต่ปลานะฮะงั้นก็สั่งเอาแล้วกันส่วนใครที่มีวัตถุดิบอยู่แล้วเทียบสูตรหมักไปพร้อมกับผมได้เลยครับส่วนวิธีการคำนวณถังที่เราจะใช้หมักนะครับแบบง่ายๆตัวนี้ผมสั่งวัตถุดิบมาทั้งหมด4กล่องวัตถุดิบนะฮะก็คือผมจะเรียกทั้งปลาและสับปะรดเนี่ยคือวัตถุดิบหลักนะสองตัวนี้น้ำหนัก60กิโลผมต้องใช้นะครับถังคูณ2ก็คือ120ลิตรนะประมาณเนี้ยมันจะพอดีเป๊ะเลยถ้าคุณหมัก100กิโลคุณต้องใส่ถัง200กิโลมันจะพอดีนะฮะ ทีนะครับผมจะใส่ของคาวลงไปก่อนนั่นก็คือหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งตามด้วยของหวานนะก็คือสับปะรดบดละเอียดแช่แข็ง
Okay.
และหลังจากนั้นให้คุณผู้ชม ใส่ลำละเอียดลงไป2กิโลกรัมถ้าสูตรนี้ใส่2กิโลกรัมนะน้ำตาลทรายแดง ลงไปครับ1กิโลกรัม2กิโลกรัมเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะแล้วก็ กิโลกรัมสุดท้าย3กิโลกรัม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนั่นก็คือกากน้ำตาล กากน้ำตาลตัวนี้ก็คือ6กิโลกรัมผมจะใส่2แกลลอนนั่นก็คือ12กิโลกรัมเดี๋ยวผมจะทวนสูตรให้นะฮะก็คือจะเป็นหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็ง30กิโลกรัมสับปะรดบดละเอียดแช่แข็ง30กิโลกรัมก็คือเท่ากันเป็นวัตถุดิบหลักๆนะครับ2ตัวนี้และผมจะใส่กากน้ำตาลนะฮะ12กิโลกรัมและก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ3กิโลกรัมถ้าเราใช้กากน้ำตาลอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณ18ถึง20กิโลอะครับ เนี่ย20ลิตรนะถึงจะพอที่จะเอาอยู่เพราะว่าสูตรนี้ฮะคือต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยมันจะกวนง่ายและก็เหมือนเราจะได้จุลินทรีย์ EM นะครับเข้าไปจัดการนะครับ ย่อยได้ไวขึ้น ตัวนี้นะฮะนั่นก็คือ EM ที่ผมทำไว้ใช้เองวิธีการทำ EM ง่ายๆนะครับหน้างานจริงเลยนะอันนี้จะมาแชร์ให้ก็คือจากที่เราเทกากน้ำตาลลงไปนะฮะ2แกลลอนนี้ พี่น้องก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะมี กากน้ำตาลที่เทออกไม่หมดเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปแล้วก็เหยาะเชื้อ EM เข้าไป ประมาณนิดนึงนะฮะหรือมากได้นะ แค่ให้เขามีเชื้อนะครับพอมีเชื้อมีอาหาร เราก็จะได้จุลินทรีย์ EM นะครับไว้ใช้อีก ยาวๆเนี่ยแค่นี้แหละได้เป็นแกลลอนแกลลอนเลยแล้วก็ปิดฝา เนี่ยไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็เขย่า นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็ เก็บไว้ใช้ไว้ขยายต่อไปได้ง่ายๆเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่จุลินทรีย์ EM เข้าไปอีก มากกว่า1แก้วหรือว่า1แก้วขึ้นไปนั่นเอง แต่ถ้าใครมีเยอะก็ใส่ได้เยอะๆเลย และหลังจากนั้นนะฮะก็เติมน้ำเข้าไปประมาณ 15-20 ลิตรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ปิดฝา และข้อควรระวังนะฮะอันดับแรกถังตัวนี้ต้องยกเข้าไว้ในที่ร่มไม่โดนแดดโดยตรง ไม่งั้นจะทำให้จุลินทรีย์นะครับตาย และมีโอกาสเกิดกลิ่นเหม็นได้ และอันดับที่2สำคัญอีกเช่นกัน หลังวัตถุดิบของเรานะฮะละลายแล้วคุณผู้ชมต้องนำไม้นะครับมากวน ให้สับปะรดรากากน้ำตาลลำละเอียดเข้ากันก่อนนะฮะไม่งั้นเกิดกลิ่นเหม็นแน่พอมีกลิ่นเหม็น แมลงวันมาแล้วก็มาไข่ใส่ ก็จะทำให้เกิดหนอนปริมาณที่เยอะมากนะครับ และข้อระวังต่อมานะฮะหลังจากที่เราหมักของสดแรกๆเนี่ยเราควรเปิดกวนบ่อยๆนะฮะถามว่าทุกวันเลยได้ไหมได้ถ้าคุณทำได้ แต่อย่างน้อยนะครับ5วัน7วันเนี่ยคุณต้องมากวนในช่วงเดือนแรกนะครับสำคัญมากนะเพราะว่าวัตถุดิบยังสดอยู่ต้องการที่จะย่อยอยู่ เราก็ทำการกวนเพื่อให้ส่วนผสมนะครับเร่งย่อย และจะทำให้ มันเข้ากันได้ดีนะฮะกลิ่นก็จะน้อยมากหรือว่าใครหมักดีๆเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ทำคลิปวิดีโอนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับการทำปุ๋ยใช้เองสร้างรายได้ทำเงินได้แน่นอนเพราะปุ๋ยตัวนี้ผมทดลองใช้กับพืชหลากหลายชนิดนะครับใช้ได้ทุกชนิดแต่อัตราส่วนอาจจะไม่เท่ากันถ้าเป็นผักนะครับใบบางเนี่ยคุณก็เริ่มต้นที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับพ่นทางใบส่วนผสมทางดินเนี่ยก็ 1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตร 300 ลิตรขึ้นอยู่กับพืชที่คุณให้จากที่เราหมักครบ 3 เดือนนะครับหลายคนก็จะสอบถามเขาว่าคนที่ซื้อไปหมักคือเยอะมากนะ ก็คือมันยังมีความข้นอยู่นะครับคุณไม่ต้องตกใจหัวเชื้อมันจะออกข้นๆหน่อยสูตรที่ไม่ใส่น้ำมันจะข้นมากนะมันจะเป็นน้ำๆเนี่ยกวนมันก็จะเป็นน้ำขึ้นมาคุณผู้ชมก็เอาแบบนั้นแหละหัวงั้นเขาจะเรียกว่าหัวเชื้อไหมครับถ้ามันไม่ข้นใช่ไหมก็นำหัวเชื้อตัวนั้นนะฮะมาขยายกับน้ำมะพร้าวแท้หรือเทียม1:4 หัวเชื้อแค่1ส่วนนะกับน้ำมะพร้าวเทียมอ่ะ4ส่วนขยายปุ๊บครบ 7-10 วันก็เรียกว่าสูตรพร้อมใช้และหลังจากนั้นคุณก็เจือจางอีกนะฮะกับน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดเนี่ยคลิปการทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะครับสร้างรายได้ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ใช้แล้วนะครับพืชงามแต่ต้องใช้สม่ำเสมอนะถ้ามีข้อสงสัยนะครับสอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะหรือจะแอดไลน์ ไปคุยสอบถามเรื่องการหมักน้ำหมักชีวภาพนะครับได้ที่ LINE แอดนะมีตัวแอดนำหน้า @fishhead99 ก็คือหัวปลา99นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ อ้วนเลยช่วงนี้ครับ <laughs> กินหลาย <laughs> อ้วนขนาด